ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจากมอสโตแคริเอเตอร์ช anel กับการดูดวงไพย่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านท,ที่รับชมเป็นประจําและท่านที่มาใหม่นะครับและที่สําคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นโอเคครับแล้วก็ถ้าใครไม่อยากจะพลาดคลิปดีๆแบบนี้ที่เรามีทุกวันนะมีทุกวันให้กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับโอเคครับหัวข้อที่เราจะดูกันวันนี้ก็ดูไพ่ทาโร่แรนดอมเสี่ยงทายกันนะครับในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่มีโอกาสสุขสมหวังเร็วๆนี้เออน่าสนใจเช่นเคยนะครับมาดูกันนะวันนี้ผมก็ใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับอีกเช่นเคยนะครับนะคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับไม่ต้องเลือกกองไพ่ผมใช้ไพ่สองสำรับเพื่อเป็นการเสริมพลังงานซึ่งกันและกันเพื่อความแม่นยําสูงสุดนะครับนะครับโอเคนะออมาเริ่มกันเลยนะทําใจสบายๆนะครับ นึกถึงแล้ลึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือหรือจะทําใจให้สงบเป็นสมาธิจิตโลง่ลงๆว่างๆก็ได้เช่นกันนะครับนะกลับมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าคุณจะได้ไพ่ใดๆบ้างวันนี้เริ่มจากใบแรกคุณได้ไพโ่โฮโฮ,โฮขอชัยโยดังๆได้ไหมเดอะซันออกใบแรกเลย ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับเออนานๆทีนานๆนานๆทีจะเกิดขึ้นเดอะซันออกใบแรกโอ้โหกราบกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปด้วยกันแค่ใบแรกก็สุดยอดแล้วเดอะซันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำหรับไพ่ทาร์โรสากลน,นะรู้ความหมายกันอยู่แล้วก็คือความสำเร็จความสุขทุกประการนะความสุขความสำเร็จทั้งปวงมาแล้วใบแรกรับไว้เลยนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าไพ่ใบอื่นจะเป็นอย่างไรจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างปะปนกันไปเดอะซันได้ครอบคลุมไว้หมดแล้ววันนี้ดวงดีแน่นอนนะคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่มีโอกาสสุขสมหวังเร็วๆนี้ตามหัวข้อไปกันต่อเลยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่มีโอกาสสุขสมหวังเร็วๆนี้เดอะซันการันตีอ้าวับไว้ก่อนเลยไปกันต่อเลยนะ เดือซนมาใบาแรกนับจากนี้ไปไม่ว่าจะได้ไพ่อะไรถือว่าดีทั้งสิ้นเอ้าสิเอาสิโอ,อ้โหหกถ้วย six of cups มีโอกาสได้โชคดีจากมิตรสหายเพื่อนสนิทกรัรยาณมิตรคนกันเองคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเพื่อนเก่าก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนสมัยที่ทำงานเก่าหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในชีวิตคุณเน้นย้ำว่ารู้จักกันอยู่แล้ว เป็นคนที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับมีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีณนะเวลานี้ณไพ่นะใบที่2นี้ยังไม่ปรากฏพลังงานมิตรใหม่แต่ก็ไม่แน่ใบถัดไปอาจจะมีมิตรใหม่ปรกงงากฏออกมาก็เป็นไปได้นะครับมาดูกันต่อนนะเพื่อนเก่าให้โชคเออแล้วก็ดูซิว่าจะมีพลังงานมิตรใหม่ออกมาบ้างหรือไม่จะมีมิตรใหม่ออกมาไหมความโชคดีจะมาจากเรื่องใดๆไ,ได้บ้างนะ โชคดีครั้งยิ่งใหญ่มีโอกาสสุขสมหวังเร็วๆนี้จากเรื่องใดจากสิ่งใดโอ้ห้าดาบไฟออฟซอสไม่ต้องกลัวห้าดาบนะครับไพ่ดาบเป็นตัวแทนของอุปสรรคแต่ก็ไม่เสมอไปในบางกรณีบางบริบทวันนี้เรามีเดอะซันใบแรก6ถ้วยออกมาขนาดนี้ดวงดีมากขนาดนี้ห้าดาบตีความนะผมตีความว่าหดาบนี้คือการให้คุณ ปล่อยวางสิ่งที่เกินกําลังเกินจะยื้ออะไรแบบนี้ปล่อยวางไปเถอะแล้วก็เดินหน้าทําสิ่งใหม่ๆจะดีกว่าหรือในอีกความหมายหนึ่ง5ดาบตีความในทางที่ดีได้ด้วยว่าคนที่มีปัญหากับคนหรือปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้มีโอกาสคลี่คลายไปเองปัญหาคลี่คลายไปเองคนที่สร้างปัญหาล่าถอยไปเองแบบนี้ก็ได้เช่นกันยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะมีปัญหากับใครสักคนหรือหลายคนแล้วอยู่ๆเขาเหล่านั้นก็ เบื่อกับการทะเลาะแล้วไม่เอาละลามือไปเองล่าถอยไปเองแบบนี้จบปัญหาเอาโชคดีซะงั้นก็เป็นไปได้นะครับประมาณนี้รับไว้เลยนะพลังงานดีมากวันนี้ไม่ว่าจะมีไพ่อะไรออกมาก็แล้วแต่ขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าวันนี้เราได้เดอะซันเป็นใบแรกเดอะซันครอบคลุมทุกอย่างวันนี้โชคดีแน่นอนตามหัวข้อคุณกําลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่มีโอกาสสุขสมหวังเร็วๆนี้มาลุ้นไพ่ใบต่อไปกันนะครับ โอ้แป oh, ดดาบ e g e of swords รู้ละที่ผ่านมาคุณควรจะมีความสุขแต่ว่าคุณอาจจะจํากัดตัวเองไปสักหน่อยด้วยความคิดความคิดนี่แหละที่ทําให้คุณถูกจํากัดเรียกว่าแทนที่คุณจะมีความก้าวหน้าหรือคุณจะ สามารถมีไอเดียไปทําอะไรได้เยอะแยะแต่คุณอาจจะคิดอยู่กับบางเรื่องบางสิ่งคิดวนไปวนมาแบบนี้เหมือนกับหาทางออกไม่เจอเหมือนเอาผ้าผูกตาตัวเองเอาไว้ทั้งที่คุณเป็นคนมีความสามารถนะครับเป็นคนมีความสามารถมีความพร้อมในหลายๆด้านแต่บางทีคุณอาจจะคิดอ่าวนอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปเหมือนการปิดตาตัวเองตามภาพนะครับลองทบทวนดีๆเปิดโลกใบใหม่ออกไปพบปะผู้คนบ้างหรือเดินทางท่องเที่ยวหาสิ่งใหม่ๆทําแล้วคุณจะเจอทางออกที่ดีนะครับลองออกไปพบปะผู้ ผู้คนเปิดโลกให้กว้างขึ้นแบบนี้แล้วอย่าไปคิดวนๆเรื่องเดิมมีโอกาสโชคดีนะครับโอเคไปกันต่อเลยนะามาลุ้นกันนะครับไพ่ใบต่อไปจะเป็นอะไรย้ําเลยว่าวันนี้สบายใจยได้แล้วไม่ต้องกังวลถึงไพ่ใบต่อๆไปเพราะเดอะซัออกมาเป็นใบแรกครอบคลุมไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้ดวงดีแน่นอนแต่จะดีจากเรื่องใดเดี๋ยวมาดูกันโอ้หนึ่งดาบดีใจด้วย as of source สิ่งที่คุณตั้งใจไว้มุ่งมั่นอาคิดจริงทำจริงนะพูดจริงทำจริงไม่ได้มาเล่นๆจะประสบความสำเร็จสิ่งใดที่คุณตั้งใจจริงลงมือทำจริงจะประสบความสำเร็จเออประมาณนี้เลยหรือจะมีคนธาตุลมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เด่นเช่นกันนะครับเรื่องธาตุเรื่องารองาศีดไูไว้เป็นแนวทางไม่ต้องไปล็อกสเปกนะแล้วกอ็อย่างไรก็อุ่นใจที่มีเดอะซันเป็นใบแรกเฮ้ <c oughs> สิบถ้วยเห็นเห็นนะสิบถ้วย ten of cups ไพ่แห่งครอบครัวสุขสันต์คำทำนายที่หนึ่งครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขสบายดีคำทำนายที่2คุณมีโอกาสสร้างครอบครัวคนโสดมีโอกาสเจอคนดีๆมีโอกาสได้แฟนได้คู่คนมีคู่แล้วมีโอกาสลงหลักปักฐานแต่งงานคนที่แต่งงานอยู่กินกันอยู่แล้วมีโอกาสได้ลูกหรือมีลูกเพิ่มแบบนี้เอาเป็นว่าครอบครัวสุขสันต์การันตี ความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ตามอัตภาพเรียกว่าสุขสบายแน่นอนนะครับใบนี้เต็มเปี่ยมอุดมสมบูรณ์สิบถ้วยนะไม่เฉพาะเรื่องครอบครัวถ้าคุณคาดหวังออสิ่งใดอยู่คุณมีโอกาสสมหวังสูงมากสิบถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริงเลยนะครับแต่ก็โดดเด่นตามหน้าไพคค่คือเรื่องครอบครัวนะว่ากันไปตามตำราสากลน,นะครับทำนายกันไปตรงๆต,ต,ต,ตามหน้าไพ่แล้วก็ใบถัดไปจะเป็นอะไร โอ้โห oh, e m p e r a n c e ยินดีด้วยใบนี้ก็ยังมาสนับสนุนที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่าให้คุณอลองเปิดโลกกระทัดให้กว้างขึ้นนะขออนุญาตแนะนำนะ พบปะผู้คนออกไปท่องเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยไปทดลองทําอะไรใหม่ๆบ้างอะไรแบบนี้รวมไปถึงการบาลานซ์ชีวิตจาัดก,การสมดุลชีวิตให้ดีแบบนี้ทําอะไรอยู่ในทางสายกลางไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไป,ไบนไปแบบนี้จะเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับนะแล้วก็ในไพ่ใบนี้อย่าลืมว่า t m p p r a n c e เนี่ยมันจะมีความหมายซ้อนอยู่คือมีอาการเทน,น้ําจากถ้วย2ถ้วยมันมี2ถ้วยซ้อนอยู่ในใบนี้ผมยังมองว่าคุณจะได้ความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีนะ แหมเมื่อกี้มี10ถ้วยไปแล้วยังมี Temperance อีกนะครับมีโอกาสได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆเอ,อมิตรเก่าก็ดีมิตรใหม่ก็ดีความสัมพันธ์ดีมากพลังงานวันนี้ผมว่าคุณจะได้โชคดีจากบุคคลแวดล้อมนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะครับใบต่อไปจะบอกอะไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับโอ้สิบดาบ10 of swords คุณคิดกังวลมากไปหรือเปล่าอย่างแรกที่ผมเห็นจากหน้าไพ่นะ คุณอาจจะคิดกังวลมากเกินไปกับเรื่องเก่าๆวนเวียนอยู่กับ 8, ดาบ10ดาบอะไรแบบนี้พลังงานเก่าๆที่มันรบกวนจิตใจรบกวนร่างกายอยู่ประมาณนี้หรือบางคนมีโรคประจําตัวบางท่านที่มีโรคประจําตัวให้พบแพทย์อย่างสม่ําเสมอนะครับการดูดวงนี้บ่งบอกได้ว่าคุณอาจจะป่วยหรือป่วยแล้วแต่การรักษาต้องพบแพทย์เท่านั้นนะ การดูดวงไม่ได้ช่วยให้คุณหายป่วยนะครับแต่อาจจะช่วยแนะนําได้บ้างว่าเฮ้ยระวังสุขภาพนะหรือคนที่ป่วยอยู่รีบพบแพทย์นะประมาณนี้ถ้าป่วยอยู่พบแพทย์นะครับประมาณนี้ไม่ต้องกลัวสิบดาบนะครับแล้วก็สบายสบายสบายใจได้เลยอย่าลืมว่าวันนี้ได้เดอะซันใบแรก <c oughs> <c oughs> ต้องขออนุญาตย้ำเรื่อยๆ <c oughs> คุณจะได้ มีกำลังใจในการลุ้นไปด้วยกันเออโอ้โหน่ารักมาแล้วสเตรล์ไพ่ใบโปรดของผมสิงโตกับสาวแกร่งนะครับสาวแกร่งกับสิงโตเชืงเชๆงใบนี้ความหมายชัดเจนเลยก็คือเรื่องยากจะก,กลายเป็นเรื่องง่ายปัญหาจะคลี่คลายคุณจะเอาอยู่ในทุกสถานการณ์หรืออีกความหมายหนึ่งคือจะได้คู่ที่เหมาะสมอ,ะอุดหนุนจุนเจอือ เกื้อหนุนกันดีแบบนี้เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยก็ได้ถ้าคุณคนโสดคุณมีโอกาสเจอคนถูกใจที่เขาเข้าใจคุณทุกอย่างรักคุณที่คุณเป็นตัวตนของคุณแบบนี้ไม่ได้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวตนคุณถ้าคุณมีคู่แล้วคุณกับคู่ของคุณจะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีแบบนี้ที่แน่ๆคือเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายอะไรที่เคยเป็นปัญหาอยู่จะคลี่คลายอ้าวไปกันต่อเลย ย้ำอีกทีว่าเดอะซันใบแรกวันนี้คลุมทุกอย่างไว้แล้วไม่ว่าจากนี้ไปจะได้ไพ่อะไรก็แล้วแต่วันนี้เป็นความโชคดีอย่างแท้จริงคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่มีโอกาสสมหวังเร็วๆนี้นะตามหัวข้ออสุดยอดเด็กบฤษฎีออฟซอร์สยังคงออกมาชี้แนะว่าให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจจริงแล้วคุณจะประสบความสำเร็จดังหวังอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยกลางคันโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็ อขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยํำนะครับมาลุ้นกันมารับพลังงานดีๆรับความโชคดีไปด้วยกันถ้าไพ่ออกมาดีเราก็ทำนายดีตามหน้าไพ่แต่ถ้ามีไพ่ไม่ดีออกมาเราจะแนะนำหาวิธีแก้ไขให้นะครับไม่ต้องกังวลโอ้โหหนไม้เท้า as of o n d e หวังอะไรอยู่สมหวังแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการงาน แล้วคนธาตุไฟก็เด่นไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองนะเมสิงธนูหรือคนที่เกี่ยวข้องกับคุณถ้าคุณทํางานเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟมีเพื่อนร่วมง,งานธาตุไฟหัวหน้าธาตุไฟหุ้นส่วนธาตุไฟหรือแม้แต่ใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณเป็นคนธาตุไฟจะเด่นมากและนําโชคลาภมาให้คุณได้โชคลาภไม่ได้แปลว่าเสี่ยงโชคเสมอไปโชคลาภแปลว่าบางทีอาจนำข่าวดีมาให้นําข้อมูลทางธุรกิจดีๆมาให้อะไรแบบนี้ชักชวนกันไปทําสิ่งดีๆที่ถูกต้องนะ ย้ำว่าถูกต้องถ้าใครชวนไปทําอะไรแปลกๆลก,ก็ระวังหน่อยก็แล้วกันพิจารณาให้ดีแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ณนะเวลานี้ดวงคุณดีมากอยู่นะครับหนึ่งไม้เท้านี่คือเป็นสิ่งที่คู่ควรกับคุณคุณจะได้ทําสิ่งที่ดีที่คู่ควรแล้วก็จะทําให้คุณจเจริญก้าวหน้าได้อย่างแน่นอนการงานโดดเด่นใบนี้ไปกันต่อนะอืพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งยิ่งใหญ่มีโอกาสสุขสมหวังเร็วๆนี้ โอ้โหสุขสมหวังแน่นอนจัดเม้นมาแล้วคำพิพากษาพรจากฟ้าเทพประธานพรใบนี้เรียกว่าเป็นไพ่ที่ทำดีได้ดีถ้าทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแต่ก็ต้องแนะนำตรงๆนะถ้าคุณเคยทำผิดพลาดไว้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ คุณก็ต้องรับผลของการกระทานะครับประมาณนี้แต่ไม่ต้องกังวลคนเราผิดพลาดกันได้สามารถแก้ไขได้ทุกเมื่อนะประมาณนี้ส่วนคนที่ทําดีมาโดยตลอดคุณจะได้รับผลของการทําความดีเร็วๆนี้ในไม่ช้าในไม่ช้ามันแค่ไหนแล้วแต่ว่าคุณใจร้อนแค่ไหนถ้าคุณใจร้อนมากบางที1วัน2วัน3วันคุณก็อาจจะรอไม่ได้แต่ถ้าคุณใจเย็นมากพอ1เดือน2เดือน3เดือนหรือเป็นปีคุณก็รอได้ผลของการรอคอยคุ้มค่าหอมหวานแน่นอนทําดีได้ด,ดีใบนี้โชคดีกําลังมา ครับผมเออไม่ธำรมด้พรจากฟ้ามาแล้วถ้าทำดีมาโดยตลอดสบายใจได้ได้รับผลดีแน่นอนนะแต่ถ้าเคยผิดพลาดก็แก้ไขซะแล้วตั้งต้นใหม่ไม่เป็นไรนะครับคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะแล้วก็ออโอ้โหโชัดเจนใบนี้โชคลาภมาพร้อมสเสน่หามนตราความอิ่มหนำสำราญทางโลก ย้ำว่าทางโลกสเสน่ห์เมตตามหานิยมเดวิลออกมาเจ้าปีศาจใบนี้พไพ่มีดีมีร้ายถ้าคุณไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงนะครับมีสติอยู่เสมอเดวิลจะให้คุณ,ณประโยชน์ในเชิงสเสน่หาเมตตามหานิยมแล้วก็ทรัพย์สมบัติทางโลกความอิ่มน้าสําราญแต่ถ้าคุณเผลอใช้ชีวิตมัวเมาอันนี้ก็ต้องเตือนตรงๆว่าคุณมีโอกาสที่จะตกอยู่ในกิเลสครอบงาได้ประมาณนี้ซึ่งผมก็ยังเชื่อว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่นั้นมีศีลธรรมประจําใจและการดูดวงนี้สามารถเป็นแนวทางในการดาเนินชีวิต เมื่อคุณเจอเดวิลแบบนี้คุณก็รู้ล่วงหน้าแล้วว่าอ๋อฉันจะไม่ยอมให้เดวิลครอบงำฉันฉันจะประพฤติแต่สิ่งที่ถูกต้องเราก็จะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามาหานิยมอิ่มนํำสำราญทางโลกนะครับไม่เผลอให้เดวิลครอบงำจนกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาดูดวงอย่างสร้างสารรค์รู้ก่อนป้องกันได้ก่อนประมาณนี้นี่คอนเซ็ปต์ของเรานะครับสบายใจได้เดวิลมาอิ่มนํำสำราญทางโลกจัดเต็มส่วนทางธรรมก็บริหารจิตใจเอานะครับ บริหาจิตใจด้วยวิธีที่คุณถนัดแล้วแต่ความศรัทธาได้เลยทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียเออบาลานซ์ชีวิตดีๆก็สอดคล้องกับไพ่เทมเพลนส์เมื่อสักครู่นะครับไปกันต่อพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้น,นจริงๆร,ราชินีถ้วย Queen of Cups คุณเจอคู่ดีแน่ๆใบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ในความหมายของพลังงานรวมราชินีถ้วยคุณจะได้เจอคนที่ อ่อนหวานอ่อนโยนสุภาพนุ่มนวลมีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบใจดีใจดีจดมหาศาลเรียกว่าคุณอาจจะคาดไม่ถึงเลยว่าในโลกนี้ยังมีคนใจดีขนาดนี้อยู่ด้วยอีกหรือโอ้โหอาจริงจริงไม่ได้โมโ้นี่ทำนายจากหน้าไพ่สากลน,นะครับราชินีถ้วย Queen of Cups หรือตัวคุณเองเนี่ยแหละที่จะได้รับการยกย่องจากคนแวดล้อมได้รับการยกย่องจากสังคมได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีก็ได้เช่นกันนะครับโอเค ไปกันต่อนะพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเฮ้ยลุ้นลุ้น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 ใบต่อไปจะเป็นอะไรใบต่อไปจะเป็นอะไรวันนี้เดอะซันขึ้นมาเป็นใบแรกไพ่จะออกมาเป็นยังไงดีทั้งนั้นถือว่าดีโอ้โหสุดยอดไม่ทันขาดคำสอดคล้องกับใบที่แล้วแล้วมา6เหรียญ six of pentacles ทั้งทางโลกทางธรรมวันนี้มีเดอะซันมีเดวิลมีอะไรตรงมีอะไรอันแสนดีและยังมีหกเหรียญไพ่ของการทําบุญทํากุศลการเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับนะครับต่างกรรมต่างวาระ ถ้าคุณมีมากมายเหลือเฟือคุณสามารถเป็นผู้ให้บริจาคทานบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือผู้คนได้ตามกําลังถ้าคุณไม่ค่อยมีคุณก็อนุมโมทนากับเขาหรือแม้แต่การเป็นผู้รับที่ดีหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะเจอผู้อุปถัมภ์มีโอกาสเจอผู้ใหญ่ใจดีได้รับความโชคดีจากมิตรสหายแบบนี้คุณจะได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกันอย่างดีงามเลยโอเคไปกันต่อนะครับสุดยอดวันนี้อุ่นใจตั้งแต่ซันใบแรกแล้ว โอ้โหห้าไม้เท้าไฟออฟวอนส์คุณไม่ต้องกลัวใบนี้นะ ใบนี้ดูชุลมุนวุ่นวายนิดหน่อยมันเป็นเรื่องธรรมดาบางทีคนเราช่วงดวงขึ้นช่วงโชคดีช่วงทําอะไรก็ทํามาค้าขึ้นหรือว่าร่ํารวยขึ้นฐานะดีขึ้นชีวิตดีขึ้นอาจจะมีอุปสรรคมีมารผจญบ้างเล็กน้อยอาจจะถูกอิจฉาอะไรแบบนี้เพราะชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนการถูกอิจฉาเป็นเรื่องปกติไม่ต้องหัวร้อนไม่ต้องคิดมากไม่มีใครทําอะไรคุณได้หรืออีกความหมายหนึ่งใบนี้ปนแปลว่าอาจจะมีคนที่อยากจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณไม่ว่าจะมาด้วยเหตุผลใดก็แล้ว แต่ชีวิตคุณมีโอกาสชุลมุนวุ่นวายมากขึ้นใบนี้เป็นการเตือนด้วยว่าระวังสถานการณ์มากคนมากความ ถ้าไม่จําเป็นสูงสิงกับผู้คนให้น้อยที่สุดเท่าที่จําเป็นก็พอนะครับการสังสรรค์การปาร์ตี้ใดๆลดละเลิกได้ก็ลดลดไปเถอะมุ่งมั่นทํามาหากินทํางานของตัวเองไปพบปะเพื่อนกัระะยานมิตรที่ดีเท่านั้นพอสังคมไหนที่มันไม่ค่อยสนิทมากนะักก็หลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยงย้ําเลยว่าใบนี้เตือนให้ระวังมากคนมากความนะครับประมาณนี้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายเราต่างก็อยู่ในสังคมที่นะามีผู้คนเยอะแยะโอเคเดี๋ยวมาดูสำารับที่2ต่อนะครับ เป็นการดับเบิลเช็คพลังงานนะครับให้ไพ่สำรับที่2อบอกอต่อเนื่องซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ขอให้ไพ่สำรับที่2ขยายความต่อจากสำรับที่1อย่างแม่นยำนะครับไพ่สำรับที่2มีอะไรอยากจะบอกหรือไม่จะมีพลังงานดับเบิลทวีคูณหรือไม่ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับโอ้สองเหรียญทัวร์เพนเดเกิลส์ยังคงอยู่กับบาลานซ์ชีวิตการ,การบราลานซ์จัดการบริหารจัดการสมดุลชีวิตที่ดี คุณจะมีชีวิตที่สุขสบายได้ต่อเมื่อคุณบริหารจัดการทุกเรื่องราวในชีวิตด้วยการใช้เหตุและผลการใช้ตรกะที่ถูกต้องนะไม่หนักเกินไม่เบาเกินอะไรไม่สุดตรงไม่ทําอะไรสุดตรงแล้วก็ไม่ไปทําอะไรที่แปลกพิสดารไปจากการใช้ชีวิตปกติคุณจะอยู่รอดปลอดภัยได้อย่างแน่นอนระเบียบนี้ทาตีความด้านการเงินยังหมายความว่าคุณจะมีเงินใช้เรื่อยๆสบายๆไม่เดือดร้อนเรื่องการกินการอยู่อีกด้วยนะครับโอเคไปกันต่อนะนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆยังคงมาในทิศทางที่ดีอยู่และขออนุญาตย้ำอีกครั้งว่าอย่าลืมว่าใบแรกของเราวันนี้คือ The Sun เพราะฉะนั้นดวงดีแน่นอนเพียงแต่ว่าจะดีจากด้านใดบ้างเดี๋ยวมาขยายความเพิ่มกันพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพูดไม่ทันขาดคำเข้มข้นมากๆากสามไม้เท้าทริอฟวอนส์โชคดีกำลังมาแล้วสิ่งดีๆกำลังมา คุณรอคอยอะไรอยู่คุณจะได้เอา้าฟันธงให้ตามหน้าไพ่เลยตำราสากลว่าไว้สามไม้เท้าของไพาทาโรรอคอยสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นกําลังจะมารับไว้เลยนะครับนะส่วนจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับวาสนาแต่ละท่านและความใจร้อนของคุณเองถ้าคุณใจร้อนก็อึดอาจจะอึดอัดหน่อยแต่ถ้าคุณใจเย็นคุณจะรอได้อย่างสบายๆนะประมาณนี้แล้วก็อืดีงามวันนี้ โอ้4 the four of swords คุณอาจจะเหนื่อยเกินไปในบางสถานการณ์ใบนี้เป็นไพ่ออกมาเตือนเล็กน้อยว่าหาเวลาพักผ่อนบ้างหรือหยุดคิดหยุดทบทวนสถานการณ์บ้างบางทีคุณอาจจะคิดอะไรตลอดเวลาทําให้เกิดความเครียดได้ให้หาเวลาพักผ่อนปล่อยใจสบายๆบ,บ้างแล้วคุณจะมีสมองที่โลดแล่นมากขึ้นคิดอะไรออกคิดอ่านการใดจะเฉียบแหลมคมมากขึ้นประมาณนี้นะครับนะบางทีการคิดมากเกินไปความเครียดก็บ่นทอนไอเดียดีดด ไอเดียดีๆมักจะมาตอนที่เราว่างๆสมองโลง่ลงๆนะพักผ่อนบ้างประมาณนี้แล้วก็โอ้สองไม้เท้ายินดีด้วยวันนี้มีทั้งสองไม้เท้ามีทั้งสามไม้เท้าสิ่งที่คาดหวังมาแน่จะช้าหรือเร็วมาแน่คุณมีโอกาสสมหวังแน่นอนและโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของความหมายสองใบนี้ถ้าออกมาคู่กันนะ ข่าวดีทางไกลก็เด่นการต่างประเทศก็เด่นไม่ว่าจะไปเดินทางท่องเที่ยวหรือทําธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ข่าวดีทางไกลาการติดต่อสื่อสารงานออนไลน์ดีทุกอย่างเอาเป็นว่าขอให้รอคอยความสําเร็จได้เลยถ้าคุณลงมือทําไปแล้วนะย้ําว่าลงมือทําไปแล้วถ้ายังไม่ได้ทําอะไรเลยนั่งรอเฉยๆไม่ได้นะเออขออนุญาตแนะนํานะครับนะต้องลงมือทําไปแล้วอันนี้ได้เลยรอผลได้เลยมีโอกาสสมหวังนะครับสมหวังในสิ่งที่รอคอย โดดเด่นเรื่องความสัมพันธ์นะสวินไม้เท้ามาแล้ว Night อฟวอนส์การงานก็โดดเด่นนำหน้ามาเช่นเคยลงทุนลงแรงสิ่งใดไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออจะมีสิ่งใดๆดีๆ,ดๆเพิ่มมาอีกหรือไม่อย่างไรโอ้โหเด็กถือถ้วย Page of Cups มีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยอย่างแรก ถ้าคาดหวังเรื่องความรักคุณมีโอกาสได้คบหาคนอายุน้อยกว่าหรืออย่างน้อยถ้าเป็นรุ่นเดียวกัน<ส>เขาคนนี้หรือเธอคนนี้จะมีความเป็นเด็กๆมีความสดใสร่าเริงแจ่มใสหรือหน้าเด็กแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับในเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสมีแฟนเด็กมีคนรักอายุน้อยหรือถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสาได้บริวารดีอประมาณนี้แลกลับกันถ้าคุณเองอยู่ในปกครองของใครเป็นลูกน้องใครเขาแปลว่าเจ้านายคุณจะเมตตาคุณด้วยนะครับอืม ไปกันต่อนะโอ้โหหกเหรียญ six of pentacles หกเหรียญใบที่สองออกมาแล้ววันนี้เราได้หกเหรียญออกมาสองใบ d o เเบ e ลเช็คพลังงานทวีคูณออกมาแล้วนะครับเห็นเห็นเลยนะหกเหรียญสองใบ six of pentacles ค cool. ู่ พลังงานโชคดีทวีคูณยิ่งทําบุญยิ่งได้ผลดีเราพูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าให้ทําบุญหวังผลแต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่ายิ่งทําสิ่งดีงามยิ่งทําบุญทําทานคุณยิ่งได้รับผลดีทบทวีคูณมากมายมหาศาลเรียกว่าทําดีได้ดีดดแน่นอนรับไว้เลยนะครับพลังงานดับเบิลออกมาแล้ววันนี้เดี๋ยวมาดูกันต่ออีกสักใบ2ใบสิสรุปได้แล้วแหละว,วันนี้ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะไม่ว่าจะทําอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสสุขสมหวัง ตามหนทางที่ถูกที่ควรในหนทางเส้นทางความซื่อสัตย์สุจริตคิดสิ่งที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นคุณจะสมหวังอ้าวโอ้โหราชาดาบ King of s o ซอสใบนี้ฟันทงให้เลยตัวคุณจะมีอำนาจวาสนามากขึ้นมีบาร,รมีสูงขึ้นหรือในทางกลับกันได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ชัดๆดีงามมากแล้วก็ อสศวินถ้วยชัดเจนไม่ต้องเปิดเพิ่มละอสศวินถ้วยความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีมิตรใหม่กะะนะัลยาณมิตรเพื่อนใหม่แม้แต่ความรักใหม่คุณจะมีโชคดีเอาเป็นว่าวันนี้อย่าลืมว่าเรามีเดอะซันเป็นใบแรกแล้วปิดท้ายด้วยอัศวินถ้วย ความสัมพันธ์ที่ดีการงานที่ดีวันนี้ไพ่ดีเป็นส่วนใหญ่นะครับมีไพ่เตือนเล็กน้อยไพ่ดีเป็นส่วนใหญ่ย้าว่าเดอะซันเป็นใบแรกปิดท้ายด้วยอัศวินถ้วยแปลว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังในแทบจะทุกมิติการงานการเงินความรักคิดหวังสิ่งใดอยู่มีโอกาสสมหวังดังประสงค์เลยนะครับความโชคดีมาได้จากทุกทิศทุกทางนะเวลานี้ขอเพียงให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีแล้วคุณจะประสบความสําเร็จอย่างแน่นอนนะครับรับไว้นะโอเคคลิปยังไม่จบนะครับ ดี๋ยวจะมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่อยากส่งท้ายคลิปนี้เกี่ยวกับเหตุการณ์ของคุณวันนี้พรุ่งนี้ว่าอย่างไรไพ่มีอะไรแนะนําเพิ่มเติมหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยํานะครับโอโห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 ้ราชินีถ้วยเฮ้ยไม่ธรรมดาดูให้จบนะอย่าเพิ่งปิดคลิปนะดูให้จบเดี๋ยวชัดๆเลยราชินีถ้วยวันนี้มีราชินีถ้วยสใบนี่เดี๋ยวเดี๋ยเดย วันนี้คุณได้ราชินีท้ว2ย2ใบความสัมพันธ์โดดเด่นโดดเด้งนอกจากการงานการเงินดีแล้วความสัมพันธ์ยังเรียกว่าดีงามมากๆม,มีโอกาสได้มิตรใหม่การายนณมิตรด,ดีหรือแม้แต่ได้คู่ครองที่ดีนะครับรับไว้เลยนะครับโอเคครับขอให้มีความสุขความจเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ